เป็นอะไรวันนี้ วันนี้เป็นอะไรมาหาแต่เช้าเลย ฮะ จะเกิดแล้วเหรอ น้องจะเกิดแล้วเหรอ เจ็บท้องเหรอ จะเกิดยังอะ แม่ไม่รู้นะ ว่าท้องกี่เดือนเกิดกี่เดือนอะแมวอะ หืม หืมเจ็บท้องเปล่า สีนวลเจ็บท้องไหม สีนวล หืม หืม ไปนอนในรังไป ไปสีนวลไปนอนในรังไป อืม ฟิน ทำไมอะลูก ทำไมอะคะ อ้อนอะไรอะอาหารก็ใส่ไว้ให้ทุกวัน อ้อนอะไร อืม สีนวลอ้อนอะไรนี่ ออกมาคุยกันตรงนี้มา ไปกินไป รู้นี่มา ที่กินตัวเองอยู่ตรงไหน กินตรงนี้แหละกินเลย เดี๋ยวแม่โกยขยะก่อน หิวทั้งวัน หิวทั้งวันนะปุ้ยหนุ่ยเนี่ยหิวทั้งวันเลย ต้องใส่ไว้ให้ตลอดเลยแมวไตต่อไม่รู้